พี่น้องเอ้ย ความหักมาทางหลังความหลงมาทางหน้าเวทนาก็หุ่มห่อ หาสติกะบ่พอปัญญาเจ้ากะแลนหนี อันความหลงวานีมันปิดหีเทิงหูตา กระทำการเวทนาขาลูกโตกะโสเมียน ลืมความเพียรทางหลังหนาอันโลภะโมหะสิพาโตให้ตกต่ำ หลงก่อกรรมอันโหดหายอบายไม่ไปสัวกันพี่น้องเอ้ย บัดนี้เราจะ ได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อหม้ายใจทราม เมียตายป่าเป็นเพราะเวรหรือกรรม เลี้ยงลูกตาดำดำเช้าค่ำได้เบิ่งแยง ความหักแพงสองลาลูกอ่อนนุ่ยบ่ตีบ่ต่อยคำครอยอ่อยลูกเข้าบอน สองปีไป แม่ตายป่าอ่อนสอน คนน้องยังอ่อนสองขวบปลายนั้นเป็นชาย อยู่ไม่นานฤดูกาลทำนา อกพ่อไม่เวว่าบ่มีคนมาส่งเข้าง่าย ฝนตกหำอยู่ผู้เดียวใจวุ่นวาย ไผโนสิมาหมายอยากได้เมียมาอยู่น้ำ พอไม่นานได้พบปานแม่ยอชู ไปมาหาสู่อยากมีคู่สาวทองดำ ถ้อยวาจาเจ้าจึงมา ลึกล้ำอยากได้สาวทองดำให้ข้าลูกเจ้าตายก่อน หากกล้าทำดำสิเอาซ่อนมนบ่กล้าอย่ามาวอนมาเว้าให้รำไร อกพ่อไม้ฝังจำลงในใจ มืออื่นเด้อสิได้ลวงลูกไปขาปล่อย มืออื่นมาได้เวลา บายครอยเอิ้นสองลูกน้อยพ่อสิพาไปทง ไปหาปลาพาไปจับปูโคง แล้วพา เข้าดงไปขุดสร้างให้ลงยาง ลูกอ่อนน้อยซองซอยวอยกำพร้าแม่ ดีใจแท้แท้ พ่อสิพาไปทง ไว้ไว้ลาพ่อสิพาไปดง พอลงไปทงเห็นบักว่าสีชมพู น้องห้องไห้อยากได้บักว่า พ่อเลยบอกว่าสิพาไปเอาอยู่ในดง บักตองบักเก่งเป็นโกงคงนง บ่อืดในดงถึงหมากแงวหมากไฟ เดินมาไกลถึงป่าไม้ทึบหนา ตาวันไกลลาฟ้า พ่อบอกว่านั่งท่าก่อน พ่อขุดสร้างให้กินน้ำเดินน้อยอ่อนคำแล้วอ่อนสอนสองบังอ่อนก่อนลา ขุดอยู่นานพอประมาณกาวา มาแม่ลูกหลามให้พาน้องมาลงยาง ฝ่ายผู้เอื้อยพอได้ฟังพ่อสั่ง โดดลงไปยังมันท่วมหัวแล้วละพ่อ ส่วนพ่อไม้ย้อนโลกใจลงตัวจับบักโจกได้นอกะก้นดินลงทราย ตกกระจายเสียงน้องชายร้องจ้า เอื้อยเลยห้องว่าพ่อจ๋าอย่ากลลง เข้าตาน้องทั้งทมแข้งทมขา ก้อนดินถึกหนา น้องลากะล้มลง ดึงได้แขนกะยังแข็งยังขา เอื้อยเลยหูว่าพ่อสิฆ่าให้ตายจม สาวมือดึงแขนน้อง น้ำตาน้องน้อไหล ลางมือหนึ่งสาวใส่ฟางพักกะติ่งบ่ได้ ดินถมไว้ว่าพ่อน้อง สองมือนบจอกก็ วิ่งวอนพ่ออย่าถมลง ดินเป็นผงมันเข้าตา ถมขึ้นมา หอดคอ น้อง เสียงน้องสายโหงเอื้อยกะน้ำตาน้องวิ่งวอนวาวผู้เป็นพ่อ พ่อนางเอ๋ยเคยหักลูกกะดอเป็นหยังนอพ่อสั่งทาง ฝนตกห้ำพ่อเคยหาใบตองกลาง ยามหลังคาเถียงหน้าพังยามฝนย้อยพ่ออ้อยว่า หยาบมาแม่ ลูกหลาฝนสิย่อยว่าใส่หัว ยามลมแห้งเสียงฟ้าห้อง พ่อยังได้เอาผ้าผืนในนา มาให้โยมหนาวหัวลมมาเจ้าเจ้าพ่ออ้อยลูกเข้าบ่อนนอน ยามลูกเจ็บไข้หอน พ่อแล่นหอนน้อยา ฮักลูกป่านดวงตาพ่อสั่งทำนอลง ได้ มันหนักหลายดินถมร่าง เมื่อหนทางสิดินตง แงนขึ้นไปเบิ่งตั้งแต่พ่อ ก้อนดินถมพังทับหน้า เสียงจ้าเว้าก็อ่อนลง ก็อ่อนลงเอ้ย พ่อนางเอ้ย น้ำตาไหลกอดน้องไว้แนบอกพอขุดดินโปกสิ้นชีวาในไพรพง พ่อแสนดีใจหากสิสมประสงค์ กลับมา จากดงตรงไปหาสาวทองดำ ไอ้มาทวงคำแม่ทองดำให้ว่าจา ลูกหญิงชายพี่กล้าขาตายแล้วนาคนงาม ฝ่ายตัวเจ้าแม่สาวทองดำ เหมือนฟ้ากระหน่ำลงมาที่กลางสวง เจ้านี่นาจังกล้าเรียกว่าคนใจซ้ำเหลือล้นขาลูกตนได้ลงคอ คอยเป็นภัยเจ้าสิมางืดงอ ยามสูนมาโน เจ้าสิข้าคอยคือกัน ไปให้ไกลอย่าได้มาลำพันใจซ้ำปานนั้นค่อยขอเท่าตายดีก็ได้ฟังคำพอไม่แค้นจอลอ เว้นกรรมเฮาโน คืดหอดลูกขึ้นทานใด โดดลงเฮือนวิ่งเข้าป่าพงไพร ผีหาตนใดสิงใจพ่อให้ทำลง วิ่งลัดป่าตัวกายาเลือดย้อย ถึงหลุมลูกน้อยใจพ่อคอยสิขาดลง สองมือขวดเอาดินที่ต้มลงชีวิตเจ้าปรงเพราะมือพ่อนอลูกยา กอดศพลูกทั้งสองแนบอุรา โอ้ลูกพ่อจะฟื้นขึ้นมาเถิดลูกเอ้ย ตื่นขึ้นมา ส เด้อลาง ให้มาจ้าเว้าน้ำพอ เว้าน้ำพอ คืนมากินมากอกคืนมากินมากว่าสิพาเจ้าหนอเที่ยวหา ไปหาปลาอยู่หน้าน้อย ไปงมหอยอยู่หน้าทุ่งพา ไปจับปูโค งกีกินแรงมือนี่ทั้งสองหน่อยให้ตื่นมา ปัดเอาดินออกจากนา เห็นแต่คราบน้ำตาจับน้ำแขนใบน้ำขากายาเจ้ายังอุ่นอุ่นยังอุ่น อุ่น หัวใจพ่อมันว่าวุ่น เลยเป็นบ้าได้แล่นวน ได้แล่นวน นอเวนนอ จบนิทานสารพันเราได้กล่าวตามประวัติเรื่องราวของพ่อหม้ายใจทราม พิจารณาก่อนที่จะกระทำ เป็นคติธรรมรักโลภโกรธหลงนั้นละนะ เป็นคำสอนของพระศาสดาพวกดิฉันขอลาไปก่อนอย่าร้อนใจ โอกาสดีคงได้พบกันใหม่ โชคดีมีชัยขอให้ได้ทุกคนเอ่ย เป็นจังใดนอท่านผู้ฟัง บทสารภัญญะวัดป่าหนองกราดว่ามา พ่อไม้ใจสามม่วนบ่ลุงป้า ถ้าม่วนแล้วนะโอกาสหน้ายังมี ถ้าม่วนแล้วนะช่วยปรบมือให้พวกดิฉันที